เป็นแบบว่าต้องเข้ายิมเลยอ่ะ
เราได้อยู่กับบรรยากาศสถานที่อย่างเงี้ยมันได้
อากาศดี
ไม่ได้ชอบ
จุดเริ่มต้นคืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นคือเห็นเขาวิ่ง แล้วก็เฮ้ยทำไมเขาวิ่งได้อะแล้วทำไมเราจะวิ่งไม่ได้อะ
อ่า
ก็เลยลองลองห้ากิโลแรกก่อน
อื
ได้
ม
ขอบอกนะคะ ได้ถ้วยหนึ่งใบนะคะ
โอ้
ที่ผมด้วย
สุดยอด
After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณ
ได้ แล้วก็ขยับมาเป็นสิบค่ะ แล้วก็ขยับไป
อ๋อ
half แต่ทีนี้อ่าโรงเรียนอยู่ใกล้ๆถนนเนี่ย ก็จะมีนักวิ่งอ่ะร้อยร้อยกิโลอ่ะ วิ่งผ่านแล้วก็เอ้ยทำไมเขาวิ่งได้
อ๋ออยากเทรลด้วยเออ
อ๋
เส้น
แล้ว
อ
เขาใหญ่จะมีนักวิ่งมามา
ใช่
มา
เยอะใช่
ใช่ใช่
เยอะ
แล้วก็
มาเยอะ
ใช่
จะเห็นเขาวิ่งเฮ้ยทำไม
อากาศดีบรรยากาศ
ๆอากาศ
เขาเก่ง
ดีใช่ครับครับ
ดีใช่ค่ะขับรถมานี่อากาศดีตลอดทาง
ใช่ครับถึงมีการถึงว่ามีวิ่งร้อยกิโลที่นี่ด้วย
ใช่
ใช่ฮะ
ก็ก็จะเป็นเส้นทางนี้แหละครับ
อืม
เส้นทางของที่เราได้จะวิ่งเทรลในวันพรุ่งนี้
เขาใหญ่ลอย
อ๋อพี่ได้ศึกษามาบ้างแล้วด้วยเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่แล้ว
ในส่วนหนึ่ง ใช่ ใช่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 ครับ
อ๋อ ง่ายตรงนี้
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ใช่อากาศดีตอนเช้าอากาศ
อืม
ใช่ครับ
ดีแล้วก็
ประมาณกี่องศาได้คะพี่ตอนช่วงนี้
เย็นหน่อยครับ
ฝนตก
แต่เมื่อวานฝนตก
อ่า
เมื่อวานฝนตก
ยังคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
ถ้า ถ้าถ้าฝนตกตอนเช้าๆจะมีหมอกตลอด
อ๋อแต่ก็จะสวยมาก
ได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าถ้าตอนเย็นค่ำๆอย่างสมมติคืนเนี้ยฝนตกปล่อยๆพรุ่งนี้เช้าจะมีหมอก
อืม
อากาศจะดี
อืม
อากาศดีแน่นอนค่ะพี่
ขอให้ฝนตกไปเลยตกเยอะก็แล้วกัน
เราเราไม่ห่วงเรื่องวิ่ง
ตก
เราอยากได้บรรยากาศ
ใช่ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็ไม่ได้นะไม่ได้น่าแบบดินแบบ
มัน
ได้ครับเขาบอกว่าเป็นดินแดงแข็งดินแข็งแต่
ที่เคยได้แบบ
ลูกรังจะลูกรังนิดๆค่ะ
ไม่ถึงกับเละ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปพิสูจน์กันครับว่าจะเป็นยังไง
เนาะเพราะว่าไม่มันเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะทุกคนก็ไม่ได้รู้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่รู้
ว่าแบบว่าจะเป็นอาการประมาณไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ใจล้วนๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตื่นเต้นอยู่ ใช่ครับ
อืมครั้งแรกของพี่เขาด้วยอ่ะ
ครับผม
ใช่
ขอทราบชื่อพี่ทั้งคู่ได้ไหมคะ
พี่นี้ค่ะ
พี่นี้
ที่นี่นะครับ
พี่นี้
ค่ะ
นีรชา
หน่องครับ
พี่หน่อง
พี่น้องพี่นี้พี่นี้มาในเส้น
พี่หน่อง ครับ
ระยะ
ระยะ
สิบห้า
สิบ
อ่าสิบ
สิบ
เทลสิบ
ห้า
ห้าครับ
ห้าของพี่น้อง
ห้าค่ะ
เส้นเดียวกันครับ
สิบห้าเหมือนกันอ่
สิบห้าเอามา
ไปด้
า
เป็นคู่กันเลยรักกันไป
วยกันคู่กันลากกันไปครับ ลากกันไปครับ
มีมีแบบว่าเวลาที่คิดไว้ไหมคะว่าอยากจะแบบทำเวลาได้หรือว่าหรือเอาความสนุกสนุกเลย
เอาเอาเรื่องจริงสิคะว่าต้องไปไหนต่อ
เอา เอาเอาเรื่องจริงคือพรุ่งนี้จะต้องไปแม่ละมาดต่อ
โอ
แล้วก็ต้องแล้วรถ
้
ต้องทำเวลา
เขาจะมารับประมาณเก้าโมงเช้าสิบโมง
นี่ไงพี่ต้องทำเวลาแล้วถ้า
ต้องทำเวลา
เออต้องเวลา
อย่างนั้นอะ
ใช่ใช่
ต้องรีบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องทำเวลาแล้วแหละ
ครั้งแรกต้องทำเวลา ใช่
ใช่ครับ
กลายเป็นทำเวลาเลยอะพี่คิดไหมนะคะว่าแบบจะทำเวลาประมาณ
ก็เอาให้ให้ทันรถมารับก็พอครับ
ให้
หรือไม่ก็ให้รถเขารอครับ
ปกติสิบสิบกิโลจะวิ่งประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ประมาณชั่วโมง
โอ้แต่นี่คือมีเนินมี
ชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบอะไรประมาณ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
นี่มีอุปสรรคเยอะๆอย่างนี้แต่พี่มีการฝึกซ้อมยังไงอะคะ
ก็หลังเลิกเรียนนะคะ
อันนี้เขาเป็นครู
อ๋อ
อ๋อเป็นครู
เขาจะอยู่ใช่ใช่
คุณครู
ด้วย โอ้ย
แล้วก็จะซ้อม
คุณครูที่นี่ด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะอยู่โรงเรียนใกล้ๆเขาใหญ่
อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ใกล้ๆอ๋อ
ก็จะประมาณไม่ต่ำวันละสามกิโล
ทุกวัน
ใช่มีสนาม
อันนี้ ใช้เวลานานไหมคะก่อนจะแบบ
แรกๆก็เดินก่อน
อ๋อเดินก่อน
เดิน แล้วก็ค่อยๆส่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สลับวันบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่คือส่วนใหญ่จะเป็นเดินเร็วๆเอาไม่ใช่แบบว่าเน้นเน้น endurance นะใช่ไหม
แต่วันไหนมีแรงก็วิ่งนะ
อืม
วันไหนไม่มีแรงก็ไม่ได้วิ่ง
ก็เดินใช่
ซ้อมเนินบ้างไหมคะ
ก็ก็จะมีเนินบ้างแถวเขาใหญ่มันก็จะมีเนินบ้าง
อ๋อก็คืออ๋อดีหนูโชคดีไม่จำเป็นแบบว่าต้องเข้ายิมเลยอ่ะ
ตามถนนใช่ เราได้อยู่กับบรรยากาศสถานที่อย่างเงี้ยมันได้
อากาศดีด้วยอ่ะที่เนี่ย
ย้ายมาอยู่ปากช่องกันครับ เชิญมาอยู่ปากช่องกันเลย
ตอนแรกตอนแรกไม่ได้ชอบวิ่งเลยนะคะไม่ได้ชอบ
จุดเริ่มต้นคืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นคือเห็นเขาวิ่งแล้วก็เฮ้ยทำไมเขาวิ่งได้อะแล้วทำไมเราจะวิ่งไม่ได้อะ
อ๋อ
ก็เลยลองลองห้ากิโลแรกก่อน
อื
ได้
ม
ขอบอกนะคะได้ถ้วยหนึ่งใบนะคะ
โอ้
ก็เกี่ยวกันด้วย
สุดยอด
อุ้ยได้
ไม่ได้ขิงนะจริงๆจริงๆได้ถ้วย
สุดยอดพอทราบอายุได้ไหมคะหรือว่าไม่
เหรอคะ
ไม่เป็นไร
ขอขอขออภัยขออภัยไม่ไม่หมายถึงว่า
เดี๋ยวต้องให้ทายก่อนต้องให้ทายก่อน
อ๋อเดาว่าน่าจะไม่เกินสี่สิบห้าอะ
ไม่เกินสี่สิบห้าเอาให้หนึ่งครั้งเหรอ
จริงเหรอ
ให้หนึ่งครั้ง
อ่ะแม็กอีกหน่อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ไม่เกินนี้หรอกเอาจริง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับห้า
โอ้
ต้องรุ่นอายุไม่เกินห้าสิบนี่แหละ
สิบ
ใช่ค่ะห้าสิบค่ะ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเป๊ะโอ
ใช่
ค่ะ
โอ้
้
โอเคอยู่
ยังดูวัยรุ่นอยู่เลย
ก็ก็ดูแลตัวเองใช่ใช่ดูแลตัวเอง
วัยรุ่นอยู่เลยใช่มันมันมันเหมือนเป็นสุขภาพอย่างหนึ่งด้วยไหมคะที่เริ่มแบบจากการที่จะอยากจะเริ่มแบบ
คือหนึ่งไม่เหนื่อยสอง
อ๋อ
ชุดกากีชุดข้าราชการเราอะไม่ต้องตัดใหม่
อย่างนี้นี่เอง
ถือว่าประหยัดค่าตัด
ใช่เออ
อ๋อ
ชุดนะครับ
ใช่มันจะใส่
มาพี่ผู้ชายอะคะพี่
ผมเป็นอ่าวิทยากรเป็นครูลูกเสือของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
อ๋
อ๋อ
ใส่ชุดใส่ชุดลูกเสือเหมือนกันครับ
อ อ๋
จะได้ไม่ต้องตัดใหม่
เขาเขาก็
อ
ครับ
จะเป๊ะของเขา
อ๋ออย่างนี้เนี่ยก็เรื่องเรื่องสุขภาพเหมือนกันทั้งคู่ในเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกอะไม่ชอบลากไปสิบโลลากไปด้วย
อันนี้จริงอันนี้จริงฮะจริงฮะลากผมไป
จริง งานโคราชงานเขาใหญ่งานเนี่ยลากตลอดเลย
เริ่มจากพื้นราบกันก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยแบบ
จะไป
มีจุดไหนไหมคะที่แบบเอ๊ะทำไมถึงแบบอยากจะวิ่ง trail จริง
อยากจะวิ่ง trail ก็คือตอนนี้ไม่อยากวิ่งปกติแล้ว
ใช่ อ๋
อยากไปผจญภัย
กิน
อผจญ
แล้ว
บรรยากาศอ่
ภัยแล้วอ๋อ
ใช่
า
ตอนนี้อะคืออยากไปตามป่าตามเขาแล้ว
อืม
จริง ๆ แล้วอ่ะพอรู้ว่าที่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 เนี่ยจัดวิ่ง trail เราเรารู้ว่าอ่าบรรยากาศและวิวทิวทัศน์ของปากช่องมันสวย มันสวยจริงๆขนาดว่าเราขับรถยังจะสวยเลย
อืม
แล้วเราวิ่งอ่ะมันจะสวยขนาดไหนมันอาอาจจะไม่ใช่เหมือน trail ที่อื่นที่ต้องเข้าไปในป่า แต่ trail ที่นี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบ
อือหือ
trail แล้วชมวิว
อืมเน้นแบบ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับขนาดขับรถมาหลังโรงเรียนนี่ก็วิวสวยละนะครับแล้วเราต้องวิ่งในวันพรุ่งนี้อีกด้วย เชื่อว่าวิวสวยแน่นอน
สวยแน่นอนช่วงเช้า
มันวิ่งในถ้าวิ่งอย่างนี้แล้วมันจะไม่เหนื่อย วิ่งแล้วก็ชมอะไร
นี่ไม่เหนื่อย
ชมไปเรื่อย
ไปด้วยสนุกสนานครับนั่นแหละฮะ
เดี๋ยวก็รู้พรุ่งนี้
เดี๋ยวก็รู้
เชื่อค่ะเชื่อมั่นว่าที่นี่เป็นสนามที่ดีสนามอีกสนามหนึ่งแน่นอนค่ะเราจะต้องติด
ใช่ใช่ใช่ครับ
top rank แน่นอนที่ทุกคนอยากจะมาแน่นอนค่ะ
ลองมาดูครับ ใช่ครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ๆครับ
อ่า
ผม
ขอบคุณนะ
เอ้
ยัง
ครับ
ครับ
ไงขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
คะที่ให้
มากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สัมภาษณ์ด้วย ขอบคุณ
เจอกันครับพรุ่งนี้ครับ
ขอให้คนติดตามเยอะๆครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้พรุ่งนี้พี่แบบ
ครับผม
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อแรงบันดาลใจ และทำให้ประสบการณ์เทรลที่ดูเหมือนจะ fail ของผมจากการบาดเจ็บ กลับมามีความหมายอีกครั้ง มีแรงผลักดันกลับมาวิ่งลงงาน และพบกันในสนามหน้าบางแสน 42 นี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ.